รุ่นใหญ่แล้วไง
ใหญ่
เออแล้วไง
ใหญ่ ใหญ่
ยิงต่ออ่ะรุ่นใหญ่อ่ะ
ใหญ่ ใหญ่ เอาใช้ คุณมาก เอาหัวกระโดดกระโดด
ทำมันได้ทำมัน
กระโดดกระโดดกระโดดตามทางมา
ลูกพี่ลูกพี่ผมเขาเขาไม่ไหวแล้วครับ คนเนี้ย
เอาใช้เอาไง
ชี้ด้วยชี้
เอาไง
เขา
เมาเละ
เขาเขาพูดอยู่คนเดียวไง
เอาไง
เขาพูดอยู่คนเดียว
เอาไง
เพ้อเจ้อเหี้ยอะไรวะ
อะไร อย่าไปมองฟ้าที่ว่างเปล่า
อย่ามองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาเดียว ลำพัง ให้ต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว
เออ
ใจมันเดียวนี้บ้าง แล้วไงวะ เข้าใจอ่ะ โอ้ยเจ๊ อ่า ใจแล้วมันแล้วมันเกลียดกูแล้วไงอ่ะ เอาไง อ่า ใจมันเดียวนี้บ้าอย่ามองฟ้าที่ว่างเปล่า
ดูไหนอยู่อ่ะ
คลิปคลิปคลิปนี้แห่งปีเลย
เงาเงาคนเดียวลำพัง
กูแข่งปีว่ะ
เรียกเรียกได้ว่าแห่งปีอ่ะ
You know เข้าใจอ่ะ
เออภูมิใจป่ะ
อ่า
เออภูมิใจเปล่า ภูมิใจเปล่า
อ่า You know จ้า
ให้ลอยเล้ามันเจือจาง
ใจมันเดียวนี้บ้า อย่ามองไป
อย่าไปมองฟ้าที่ว่างเปล่า
ว่างเปล่า แล้วเงาคนเดียวลำพัง
ฉันต้องการทบทวนบางอย่าง อยากอะไร อยากอะไร
You know ยังไง แล้วเกลียดคนคนแล้วอ่ะ
อยากอยู่เงียบเงียบ
แล้ว
อยากอะไรอยากอะไร
แล้วไง แล้วไง ยังไง
เฮ้ย กาว
You know you know.
กาวจบกาวจบกาวจบหน่อย กาวจบ
ลูกพี่กูไม่ไหวแล้วอะ เขาเลือนแบบ